เทียบได้เลยครับลูกค้าเทียบได้กับของทุกที่แหละครับ แต่ขออย่างเดียวอย่าบอกว่าที่ไหนก็เหมือนเหมือนกัน กูตั้งใจทำขนาดนี้เหมือนก็บ้าแล้วครับ ของจีนครับ ของ 9928 ครับ ไม่ต้องตัดต่อครับไม่ต้องปรับแสงปรับสีครับเทียบให้ดูครับ ดูความเงาดูความฉ่ำครับ คนละเรื่อง อย่าบอกว่าที่ไหนก็เหมือนเหมือนกัน ถ้าเหมือนไม่ต้องมาเสียเวลานั่งทำครับ เรายังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับผม อะไรที่ดีใส่ให้ลูกค้าหมดนะครับ คิดมาให้หมดแล้วออกแบบมาให้หมดแล้วโลโก้ต้องอยู่ใต้ชั้นแลกเกอร์ ใช้ไปจะได้ไม่ซีด นะครับชิ้นงานต้องเป็น ABS นะครับต้องมีความหนาความทนทาน ลายมิติจะต้องไม่นะครับเนี่ยจะต้องไม่เป็นแบบเสือสารควายไปควายมาแบบนี้ไม่ได้นะครับผมนี่ ลายนี่ครับจะต้องเป็นมิติ 8D นะครับดูแล้วมีมิติมีความล้ำลึกเห็นไหมครับ ความเงาเห็นไหมครับความเงาเทียบให้ดูเห็นไหมครับ เห็นไหมครับคนละเรื่องครับผม เดี๋ยวกลับมาอีกมุมหนึ่งนี่ฝั่งนี้ชัดกว่าดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ คนละเรื่องครับ อย่าบอกว่าที่ไหนก็เหมือนเหมือนกันถ้าเหมือนกันผมไม่มาเสียเวลานั่งทำนะครับขอบคุณครับ